ตลาดออนไลน์ สอนออนไลน์ ขายออนไลน์ อะไรนะ สอนยิง ad เรียนยิง ad เนี่ยแค่เนี้ยค่ะ ดังนั้นการตลาดออนไลน์เนี่ยควรจะมีสำหรับเพจที่ทำเกี่ยวกับพวกสอนตลาดออนไลน์ หรือการรับสร้างแบรนด์โลโก้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นเราก็ไปดูว่า keyword สำคัญของเราเนี่ยคืออะไร แล้วก็มีคำอธิบายนะคะของเพจของเราว่าขายอะไรบ้างนะคะ ให้บริการสินค้าทางด้านไหนบ้าง ไม่อธิบายได้ไหมก็ได้นะคะ แต่ครูแนะนำให้อธิบายดีกว่า เพราะคำอธิบายตัวนี้มันจะมาขึ้นโชว์ตรงด้านล่างตรงนี้ค่ะ ของหน้าเพจว่าเป็นเพจเกี่ยวกับอะไรนะคะ ลูกค้าจะได้รู้เวลาเข้ามาหน้าเพจของเราบางทีเราก็คาดไม่ได้หรอกว่าเขาจะอ่านหรือไม่อ่าน แต่มีบอกเขาไว้ดีกว่าว่ามันเกี่ยวกับอะไร ถ้าเขาไม่อ่านก็เรื่องของเขานะคะเนี่ยถ้าขึ้นมาพอสร้างเสร็จปุ๊บมันเป็นตัวสีแดง แสดงว่ามันมีอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องตกใจ มันมีอยู่แล้ว เราแค่เปลี่ยนชื่อใหม่เข้าไปนะคะ ถ้ามันซ้ำมันก็จะขึ้นสีแดงมันสร้างเพจไม่ได้นะคะอ่ะเสร็จปุ๊บพอเราสร้างตั้งชื่อเพจเลือกหมวดหมู่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาก็จะให้เราเลือกรูปภาพโปรกับรูปภาพหน้าปก สองอันนี้สำคัญมากเลย อันนี้ภาพโปรกับภาพหน้าปกนะคะ ภาพโปรเราสามารถที่จะขึ้นเป็นแบรนด์เราได้เลย ภาพหน้าปกเราสามารถแต่งภาพแล้วก็เอาขึ้นได้เช่นกันนะคะ วิธีการแต่งภาพง่ายๆ ผ่านได้ทุกแอปเลยนะคะ ใส่ตัวอักษรเข้าไป ที่สำคัญใส่ตัวเราไปด้วยนะคะ เพราะการใส่แต่ภาพผักกับภาพโลโก้ ลูกค้าเข้ามาเขาก็อาจจะแบบไม่น่าเชื่อถือใส่ตัวคนเข้าไปด้วยว่าเราเป็นเจ้าของฟาร์มนะคะ เจ้าของธุรกิจ เขาจะได้เชื่อว่าเรามีตัวตนจริงๆนะคะ อันนี้ตัวอย่างนะ การเพิ่มภาพปกกับภาพโลโก้นะคะ วิธีการสร้างภาพ ภาพโปรเนี่ย พยายามนะคะ แบรนด์ไม่ได้หมายความว่าใส่แต่โลโก้เลย ตรงนี้นะ เห็นเป็นโลโก้เลย ถามว่ามันดีไหมก็ดี แต่ลูกค้าก็จะงงๆหน่อยว่าว่าเขาไม่ได้แบบเห็นโลโก้เราแล้วเข้าใจในทันทีนะคะ อาจจะเป็นภาพผักภาพอะไรเข้ามาด้วยก็ได้นะคะ หรือจะเป็นตัวเจ้าของฟาร์มด้วยก็ได้ อันนี้เป็นเพจตัวอย่างเกี่ยวกับการสอน ดังนั้นเวลาเขาขึ้นภาพโปรกับภาพปกเนี่ยก็เลยเน้นในเรื่องของทฤษฎี เป็นวิชาการนิดหน่อยนะคะ ดังนั้นเราพยายามเน้นสี อย่าลืมว่าคุมโทนไปด้วย เราจะพยายามอยู่ในส่วนของเรานะคะ เป็นการตอกย้ำ เสร็จปุ๊บนะคะ ก็อันนี้คือเป็นตัวการสร้างที่หน้าเพจมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้พอสร้างเพจแค่นี้มันมันมันไม่ได้จบแค่นี้นะ มันจะมีการกรอกข้อมูลอีกเยอะนะคะ ข้อมูลที่เกี่ยวกับผู้ประกอบการนะคะ สถานที่ตั้งการตั้งชื่อผู้ใช้นะคะ ควรจะใส่ให้ครบข้อมูลทุกอย่างในเพจนะคะ เพื่อสะดวกต่อการติดต่อกลับและสร้างความน่าเชื่อถือกับตัวเราด้วย แล้วก็ง่ายต่อการที่เราจะไปสร้างพวกโฆษณานะคะ หรือว่าไปยิงแอด ดังนั้นพยายามกรอกข้อมูลให้ครบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ พอเราสร้างเพจปุ๊บ วิธีการแรกที่จะให้คนมากดเอ่อกดถูกใจติดตามเพจนะคะ คือการเชิญเพื่อนง่ายสุดเลย เชิญทุกคนที่อยู่ในเพื่อนกับเรานะคะ เขาจะกดหรือไม่กดก็อีกเรื่องนึงนะคะ เลือกทั้งหมดเลย แล้วก็เชิญเพื่อนมาถูกถูกใจเพจเรา อันนี้เป็นข้อมูลก็เลยเป็นวิธีการขั้นต้นที่ทำให้กลุ่มเป้าหมายเนี่ย หรือว่าลูกค้าหรือมีคนรู้จักเรานะคะ เป็นจุดเริ่มต้นเลยนะคะ เสร็จปุ๊บ อันนี้เป็นรายละเอียดต่างๆที่เราควรจะกรอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งที่ตั้ง ตำแหน่งที่ตั้งเนี่ยสำคัญตรงที่ว่า พอเขาเข้ามาหน้าที่เอ่อที่หน้าเพจแล้วเนี่ย เขาอยากรู้ว่าเราอยู่ที่ไหนนะคะ พอกดไปที่ตัวนี้มันจะขึ้นอยู่หน้าเพจเลย มันก็จะขึ้น มันจะลิงก์ไปที่ map อะ My Map นะคะ แผนที่ มันทำให้สามารถลูกค้าสามารถหาเราได้นะคะ เปิดติดติดก็เลยติดตั้งเป็น จี พี เอส เลย เหมือนกับว่าเวลาจะมาสวนเรามาไล่เรามาสถานที่ท่องเที่ยวเราก็สามารถดูได้จากหน้าเพจนะคะ แล้วก็มีป้อนเว็บไซต์ หมายเลขโทรศัพท์ อีเมลนะคะ เวลาทำการนะคะการตั้งที่อยู่ ตำแหน่งที่ตั้งนะคะ อันนี้พอเข้าไปเนี่ยมันจะให้กรอกที่อยู่ แล้วก็ตำแหน่งที่ตั้ง หรือเราไปปักหมุดไว้ใน My Mapping ก็ได้นะคะ เดี๋ยวนะ Google Map My Mapping Google Map นะคะ ไปปักหมุดที่อยู่ของเราไว้นะคะ เพื่อที่จะให้ลิงก์กับหน้าเพจนะคะ ทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเปิด จี พี เอส มาได้ด้วย อันนี้ อันนี้จะเป็นการใส่เว็บไซต์บนหน้าเพจของเรานะคะสำหรับท่านที่มีเว็บไซต์อยู่แล้ว แล้วก็มากรอกหมายเลขโทรศัพท์นะคะ กับการกำหนดเวลาทำการนะคะ การกำหนดเวลาทำการเนี่ย มันเหมือนกับว่าเป็นเวลาเปิดปิดของไร่ของฟาร์ม หรือของสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ หรือจะให้ลูกค้าสามารถที่จะติดต่อเราได้ตลอดเวลา ก็กำหนดไปเลยว่าเปิดตลอดเวลา ไม่มีเวลาทำการได้หมดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นตัวที่สร้างโฆษณานะคะ เดี๋ยวครูจะพาสร้างหลังๆ หรือถึงแล้วเนี่ย ยัง ยังไม่ถึงนะคะ เดี๋ยวครูจะพาสร้างโฆษณา เดี๋ยวลองทำดูนะคะ ว่าเราจะเสียเงินามร้อยแล้วเราจะได้อะไรกลับคืนมาบ้าง
อืม
<laughs>
ไม่ได้น้อยตังค์เนี่ย
ไม่แนะนำให้สามร้อยตั้งแต่แรกนะคะ เราต้องค่อยๆ อ๋อ อันนี้สร้างเลยนี่นะ อ่ะ อันนี้จะเป็นการสร้าง เอ่อ แอด นะคะ ก็คือโฆษณาผ่านหน้า Facebook ครูบอกว่ามันเสียเงิน แต่เราสามารถเลือกช่วงเวลาในการเสียได้ เลือกวันได้ อย่างเช่น ขอลองก่อนได้ไหม วันนี้ร้อยเดียวก็พอ ลองเสร็จปุ๊บ แล้วลองดูซิว่า เอ้ย ลูกค้าเสียไปร้อยหนึ่งเนี่ย ลูกค้ามาหาเรากี่คน ลูกค้าเขากดถูกใจเพิ่มขึ้นไหม เข้ามาดูโพสต์เนี้ยเพิ่มขึ้นไหมนะคะ แต่ร้อยหนึ่งก็จะบอกว่ามันมันน้อย น้อยไหมก็น้อยอะนะคะ โดยปกติแล้วเขาจะทำประมาณสิบวัน ใช้ค่าใช้จ่ายประมาณห้าร้อยนะคะ ก็จะเป็นกระจายเป็นรายวันเลย สามารถเลือกได้ว่าจะให้วันละยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ หรือจะสิบวันเนี่ยห้าร้อย เดี๋ยว Facebook ไปจัดการเอง เหมือนกับเราตั้งค่าไว้ว่าภายในสิบวันเนี่ยฉันจ่ายให้คุณห้าร้อยคุณต้องไปแจกใบปลิวให้ฉันนะคะ Facebook จะมีหน้าที่แจกใบปลิวให้เราตามที่เราตั้งค่าไปนั่นเอง ดังนั้นเราเลือกได้นะคะ ไม่ใช่ลองร้อยหนึ่งสิบวันแล้วไม่ได้อะไรกลับมาก็ก็ก็นะเราต้องดูด้วยว่าเราจ้างเขาร้อยหนึ่งสิบวัน เขาจะทำให้เราคุ้มไหมนะคะ วิธีการสร้างนะคะ แนะนำให้สร้างผ่านตัวจัดการเพจนะคะ มันจะมีแอปหนึ่งที่เป็นตัวจัดการเพจ เอ่อ ตัวจัดการโฆษณานะคะ หรือสร้างผ่านทาง Google เลยในคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กง่ายสุดนะคะ อย่าไปกดยิง ad ในหน้าเพจทันที เพราะนั้นจะทำให้เราไม่ได้อะไรเลยนะคะ เสียเงินเยอะด้วยนะคะ อันนี้จะถูกกว่า เราสามารถตั้งค่าได้ด้วย ถูกกว่าด้วยนะคะ มันจะมีแอปตัวจัดการเพจกับในหน้า Google เราค้นแค่ว่าตัวจัดการโฆษณาของ Facebook ก็จะขึ้นเว็บไซต์มันมาเลยนะคะ ถูกกว่า เสร็จปุ๊บเราก็เลือกกดบวกบวกตัวนี้ค่ะ แล้วก็เลือกสร้างขึ้นมาเมื่อกี้ใช่ไหมนะคะ กดบวกตัวนี้ก็สร้างโฆษณา อันนี้มันจะอยู่ฝั่งประมาณถ้าหน้า ถ้าหน้าโน้ตบุ๊กจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ มุมซ้ายมือ เสร็จปุ๊บขึ้นมาเป็นโฆษณานะคะ แล้วเราก็เลือกเป้าหมายก่อนนะคะ เป้าหมายตัวนี้มันจะให้เรากำหนดเพศ อายุที่อยู่ของกลุ่มลูกค้านะคะ อย่างเช่น ฉันจะขายให้คนกรุงเทพก็กดกำหนดไปเลยว่าในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร ขายให้คนนครนายกก็กำหนดไปเลยว่าจังหวัดนครนายก แต่สมมุตินะคะ ก็ให้มันครอบคลุมกับค่าใช้จ่ายเราสมมติเราจะลองร้อยหนึ่งเรากะว่าลูกค้าเราอยู่กรุงเทพแน่ๆเลยร้อยหนึ่งเราลองกรุงเทพก่อนละกันนะคะ อันนี้ยังพอได้ แต่ถ้าร้อยหนึ่งเราลองทั่วประ เทศไทยเราก็เนาะร้อยหนึ่งนี่ไม่น่าจะคุมกับทั่วประเทศไทยนะคะลองลองกำหนดกลุ่มเป้าหมายให้แคบที่สุดเพื่อที่จะให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้ามากที่สุดนั่นเองคือยิ่งแคบยิ่งดีนะคะยิ่งเสียเงินน้อยถ้ากำหนดแคบๆนะคะพอเลือกกลุ่มเป้าหมายเสร็จปุ๊บนะคะ อันนี้ตัวสร้างนะคะ มันจะมาให้เราสร้าง เดี๋ยว สร้างแคมเปญโฆษณานะคะเป็นชุดโฆษณาถ้าคุณทำหน้านี้มันจะง่ายกว่ากันไหมเนี่ยท่านทำให้ดูเลย นะคะ ได้ไหม คุณต้องไปนั่งตรงนู้นใช่ไหมได้ใครฟังคุณเลย <laughs> คุณต้องไปนั่งใช้โน้ตบุ๊กเครื่องนั้นใช่ไหม ต่อโน้ตบุ๊กครูได้ไหม
ได้ครับแต่แต่โน้ตบุ๊กก็ต้องไปอยู่ตรงนี้เพราะว่าไลน์ไม่รู้ไม่แน่ใจว่ามันจะถึงไหมครับ
เพราะอันนี้มันเป็นที่ครูแคปแคปหน้าจอมาให้ดูจะไม่รู้ว่าเอ้ยมันจะไปตรงไหนมันจะยังไงอะไรอย่างเงี้ย มันถึงไหม
สายก็น่าจะถึงมั้งครับ
ย้ายเครื่องหรือย้ายครูดีกว่า เอาไง
คือตัวงานมันอยู่ที่เครื่องอาจารย์นะครับ
ย้ายครูง่ายกว่า
ได้ไหม
ให้ฟังเขา
หรือหรืออะไรมันมี ไวไฟ ไหม
มีค่ะ มีไวไฟ
มี
งั้นครูครูไปใช้ตรงนั้นก็ได้
เออ ย้ายครู
ได้ได้
ถ้าย้ายถ้าย้ายเครื่องมันต้องเสียบหลายที่อ่ะถ้าย้ายครูไม่
แคบมาก หรือมันยกมาถึงนี่ได้ไหม
ย้ายครู
เพราะว่าการที่ดูแบบแคปแคปแล้วมันจินตนาการไม่ออก
เออ
แล้วแคปหน้าจอมาให้ดู
ย้าย
แบบ
ย้ายย้ายไม้ ย้ายไม้ป้าป้อมไหม
ถึงไหมอ่ะ
ตัวนี้มันไม่น่าจะ
ย้ายไม้ป้าป้อม
ไม่ถึงเลยครูไปนั่งตรงนั้นก็ได้
ติดมันมันโดนล็อกไว้ครับ
โดนล็อกไว้
อันนี้ไม่อ่ะ
ไม้ป้าป้อมดีกว่าไหม
ปกติมันนั่งมันตั้งอยู่นี้พอดีต้นไม้ก็ให้ย้ายผมมา
ไม้ไม้ป้าป้อม ไม้ป้าป้อมมาดีกว่าเออดีกว่า
ปกติมันจะอยู่ตรงนี้
ถึงไหมอ่ะ
เออ
ไม่ได้ล็อกไว้
ได้ติดนะติดติดตรงโน้นเหรอ
ติดครับมันน่าจะติดอยู่แล้ว
งั้นก็ต้องเลื่อนตรงโน้นมา
อ่า ไม่งั้นโน้ตมาตรงนี้ไหม
เออ
ได้ไหม
มันล็อกไว้ครับมันล็อกจากสาย
ล็อกไว้เหรอ
ตั้งโน้ตไม้โน้ตมากกว่า
หลายอย่าง
สายโปรเจคเตอร์อยู่ตรงไหน
ไม้เอียง
สายนี้หรือสายนู้น
สายนี่ครับสายดำเนี่ยครับ
ไม้นี้มันอยู่โน่น ไม้นี้มันอยู่โน่น
และอันนู้นคือสายอะไรสีแดงๆ
อันนี้เป็นสาย
แล้วไม้นู่นหลังสุดไหมเอามานี่ได้ไหม
กล้องครับตรงนี้ครับ เพราะว่าอาจารย์ใช้ซูมบ่อย
เออเออเออไม้ไม้หลังสุดเอามา
แต่ฝั่งนู้นมาฝั่งนี้ด้วย
ครับ
เราได้ไม้ได้ครูแล้ว
ได้ไม้แล้ว ได้ไม้แล้ว
อ่ะ
อ่าได้ไม้แล้วค่ะ
นี่แหละได้ไม้แล้ว
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ได้ไม้แล้ว
ได้แล้ว
คนช่วยเยอะเลยเสีย
อ่าอ่า อยากรู้ลูกศิษย์อยากรู้